หลายคนนะครับสงสัยว่าการฉีดแคลเซียมโบรอนเนี่ยต้องฉีดตัวแคลเซียมโบรอนหรือแคลเซียมกับโบรอน คุณต้องใช้แคลเซียมโบรอนไม่ใช่แคลเซียมกับโบรอนนะครับที่สำคัญคือต้องเป็นอัตราส่วน4 ต่อ 1 เท่านั้น แล้วรู้ไหมครับว่าทำไมต้องเป็นแคลเซียมโบรอนไม่ใช่แคลเซียมกับโบรอนเพราะตัวแคลเซียมนะครับมีประจุเป็นบวกและโบรอนมีประจุเป็นลบถ้าเป็นแคลเซียมกับโบรอนมันจะเป็นอนุภาคที่แยกตัวกันพอเวลาที่เราฉีดพ่นทางใบนะครับแคลเซียมมีประจุเป็นบวกใบพืชมีประจุเป็นลบเวลาฉีดพ่นแล้วมันจะเกาะที่ใบนะครับถึงเข้าใบก็เข้าได้น้อยมากๆและยิ่งเลวร้ายกว่านั้นครับโบรอนมีประจุเป็นลบใบพืชมีประจุเป็นลบมันจะผลักออกจากกันพืชไม่สามารถกินได้หรือกินได้ยากมากครับดังนั้นนะครับการให้ทางใบถ้าเป็นแคลเซียมกับโบรอนพืชจะกินไม่ได้ครับสำคัญคือต้องเป็นแคลเซียมโบรอนที่เป็นแคลเซียมและโบรอนรวมตัวเป็นอนุภาคเดียวกันที่ทำให้ตัวเองไม่มีประจุจึงสามารถดูดซึมผ่านเข้าทางใบได้โดยการแพร่จากความเข้มข้นมากไปหาความเข้มข้นน้อยดังนั้นนะครับการที่พืชจะกินได้ดีต้องอยู่ในรูปของแคลเซียมโบรอนอัตรา4 ต่อ 1 เท่านั้น ดังนั้นนะครับ ตามใบรับรองจากกรมวิชาการเกษตรใบนี้นะครับ Eco Plus ของเรานะครับอัตรา4 ต่อ 1 คือแคลเซียม 4% และโบรอน 1% ครับพืชจะสามารถกินได้เต็มที่ครับเพราะอย่างนั้นนะครับก่อนจะสั่งซื้อต้องเช็คดีๆว่าคุณซื้อแคลเซียมโบรอนหรือแคลเซียมกับโบรอนและหลายท่านนะครับที่ผสมแคลเซียมกับโบรอนใช้เองเช่นไปซื้อแคลเซียมไนเตรตมาผสมกับกรดบอริกแล้วคุณคิดว่าคุณจะได้แคลเซียมโบรอนนั่นผิดนะครับนั่นคือคุณได้แคลเซียมกับโบรอนมันเลยใช้ไม่ได้ผลไงครับสำคัญคือต้องเป็นแคลเซียมโบรอนเข้มข้นช่วยเพิ่มผลผลิตโตไวป้องกันโรคเสริมขั้วเหนียวติดผลง่ายเพราะแคลเซียมทำงานร่วมกับโบรอนทำให้ผนังเซลล์แข็งแรงเกษตรกรมืออาชีพหลายคนนิยมใช้ อีโคพลัสแคลเซียมโบรอนอัตรา4 ต่อ 1 ใช้งานง่ายผสมอีโคพลัสในน้ำ 1,000 ลิตรฉีดพ่นบริเวณใบราคาโรงงานจากปกติ650 บาทซื้อวันนี้ครับโปรโมชั่นเหลือเพียง139 บาทเท่านั้นย้ำอีกครั้ง139 บาทเท่านั้นจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มที่เราขายราคานี้ได้เพราะเราเป็นโรงงานผลิตเองไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางและยังเป็นเกรดเข้มข้นได้ทะเบียนถูกต้องจากกรมวิชาการเกษตรด้วยครับเราคิดค้นและพัฒนาสูตรมาเป็นอย่างดีโดยเฉพาะอัตราที่ถูกต้องและเหมาะสมนั่นก็คืออัตรา4 ต่อ 1 หรือนั่นก็คือโบรอน 1% จะช่วยเสริมการทำงานของแคลเซียม 4% อยากรู้ไหมครับว่าทำไมต้องเป็นอัตรา4 ต่อ 1 และถ้าใช้ตัวแคลเซียมที่มากกว่า4นะครับก่อนอื่นเลยนะครับแคลเซียมโบรอน4 ต่อ 1 ตัวนี้จะต้องทำงานร่วมกันเพื่อไม่ให้ตัวเองมีประจุจึงจะสามารถเข้าทางปากใบได้เปรียบเสมือนรถบรรทุกจะผ่านด่านนะครับถ้ามีแคลเซียมอย่างเดียวก็ไม่สามารถเข้าผ่านด่านได้หรือถ้ามีโบรอนอย่างเดียวก็ไม่สามารถผ่านด่านได้เช่นกันเพราะฉะนั้นนะครับต้องมีทั้งแคลเซียมโบรอนรวมตัวกันในอนุภาคเดียวกันจึงจะผ่านด่านได้ครับและถ้าเรามีแคลเซียมเยอะกว่าอัตรา4 ต่อ 1แล้วครับตรงนี้ ก็จะกลายเป็นแคลเซียมที่มีประจุลอยอยู่บนน้ำเมื่อฉีดพ่นบนใบที่มีประจุเป็นลบและแคลเซียมมีประจุเป็นบวกก็จะเกาะกันและทำปฏิกิริยากับออกซิเจนกลายเป็นแคลเซียมออกไซด์เป็นผลึกอยู่ที่ใบนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องใช้แคลเซียมโบรอน 4 ต่อ 1 เพราะโมเลกุลของแคลเซียมโบรอนที่รวมตัวกันเข้าปากใบพืชได้ทันทีเพราะว่าไม่มีประจุนั่นก็คือเรียกง่ายๆว่าคีเลตนั่นเองครับทำให้ไม่เป็นผลึกอยู่ที่ใบแล้วเป็นผลึกเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับผลึกตัวนี้จะเป็นของแข็งเมื่อโดนความร้อนแล้วจะทำให้อุดปากใบทำให้พืชคายน้ำไม่ได้ใบเหลืองใบเหี่ยวแน่นอนครับพืชจะไม่สามารถดึงอาหารจากรากขึ้นมาบนใบได้สุดท้ายพืชจะชะงักการเจริญเติบโตครับผมฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับหลายท่านคงสงสัยว่าตัวแคลเซียมโบรอนเนี่ยมันช่วยอะไรแคลเซียมโบรอนนะครับช่วยให้ขั้วเหนียวเช่นในทุเรียนช่วงขยายผลนี้นะครับจะลดการหลุดร่วงของดอกแคลเซียมโบรอน 4 ต่อ 1 นี้จะทำให้ขั้วเหนียวลดการหลุดร่วงของดอกครับและในช่วงขยายผลแบบนี้นะครับตัวแคลเซียมโบรอนตัวนี้ยังช่วยทำให้ผลสวยไม่ปริแตกหนามเขียวหนามไม่แตกอีกด้วยครับถ้าฉีดในพืชผักจะทำให้ต้นแข็งแรงทนทานต่อโรคภัยถ้าเป็นในพริกจะทำให้ออกดอกอย่างต่อเนื่องเพราะในแคลเซียมช่วยในการแบ่งเซลล์ทำให้ออกดอกเรื่อยๆจะเห็นได้ชัดนะครับว่าตัวแคลเซียมโบรอนเป็นเบื้องหลังของเกษตรกรในการปลูกพืชเกษตรอีกด้วยครับอีโคพลัสขวดนี้ให้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่ากับเกษตรกรแน่นอนครับเกษตรกรท่านใดนะครับที่ยังไม่ลองเปิดใจใช้ตัวอีโคพลัสลองเปิดใจดูครับสำหรับเกษตรกรที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นนะครับเราให้โปรโมชั่นไปเลยอีโคพลัสแคลเซียมโบรอนอัตรา 4 ต่อ 1 จากปกติ 650 บาท ซื้อวันนี้เหลือเพียง 139 บาทเท่านั้น ย้ำอีกครั้งนะครับ 139 บาทเท่านั้น จะส่งฟรีทุกออเดอร์ตั้งแต่ขวดแรกเลยครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ เพราะเราเป็นโรงงานผลิตเองไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง และมีใบรับรองถูกต้องจากกรมวิชาการเกษตร ท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักมาที่ช่องแชทเพจนี้หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับจำกัดเพียง 100 ชุดเท่านั้นนะครับ